วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูวินัยของเราต่อ เมื่อวานจบไปที่เรื่องของรองเท้านานาแบบ เรื่องมีอยู่ว่านะพวกภิกษุฉัพพคี จับแม่โค จับแม่โคซึ่งกำลังข้ามแม่น้ำอจิรวดี นะโดยจับไปที่เขา ที่หู ที่คอ ที่หาง ขึ้นขี่หลัง นะแล้วก็มีจิตกำหนัด ไปจับองค์กำเนิด หรือกดลูกโคให้จมน้ำตาย นะชาวบ้านก็เลย นะติเตียนโพลธนา ว่าการกระทำแบบนี้เหมือนคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม พระองค์ก็เลย มีพุทธบัญญัติว่า ภิกษุไม่พึงจับเขาแม่โค หูแม่โค คอแม่โค หางแม่โค ไม่พึงขี่หลังแม่โค รูปใดจับและขึ้นขี่ ปรับอาบัติทุกกฎ อันหนึ่งภิกษุมีจิตกำหนัด ไม่พึงถูกต้ององค์กำเนิดแม่โค รูปใดถูกต้อง ปรับอาบัติทุลใจ ภิกษุไม่พึงฆ่าลูกโค รูปใดฆ่า ปรับอาบัติตามธรรม โคตัวเมีย ห้ามไปแตะต้อง แต่ถ้ามีจิตกำหนัด ไปจับองค์กำเนิดด้วย ก็ปรับอาบัติสูงขึ้นอีก ดังนั้นปัญหาอยู่แค่โคตัวเมียนะอย่า ภิกษุก็อย่าไปยุ่ง ต่อมา ก็มีเรื่องอีกว่า พระผู้มีพระภาค บัญญัติห้ามภิกษุไปด้วยยาน หรือยานพาหนะ รูปใดไปก็ปรับอาบัติทุกกฎ จากนั้นพระองค์ก็ยกเว้น นะสำหรับภิกษุผู้อาพาธ นะว่า เราอนุญาตยานพาหนะแก่ภิกษุผู้อาพาธ แล้วก็มีพุทธบัญญัติห้ามใช้ที่นั่งและที่นอนอันไม่สมควร ก็คือที่นั่งที่นอนที่ใหญ่มาก ใหญ่ไม่ใหญ่ก็คือสามารถ เอาคนฟ้อนรำสิบหกคนไปยืนอยู่ได้นั่นนะ ที่ในสำนวนแปลเขาบอกว่า จุนางฟ้อนได้สิบหกคน ก็คือนางรำในสิบหกคนยืนอยู่ได้นะ ก็ไม่ธรรมดานะคือใหญ่เกินไป พระองค์ก็ห้าม ว่า ไม่พึงใช้ที่นั่งและที่นอนอันสูงใหญ่ คือเตียงมีเท้าสูงเกินประมาณ เห็นไหมว่าเตียงสูงเกินประมาณ พระองค์ก็ไม่ได้มี กำกับว่าห้ามเกินเท่าไหร่ เจอแต่ในส่วนของ การสั่งให้ทำเตียงขึ้นมาใหม่ ขาเตียงนั้นต้องสูง ไม่เกิน แปดนิ้วพระสุคต อันนี้คือทำเตียงใหม่ แต่ถ้าเตียงมีอยู่แล้วล่ะ ญาติโยมเอามาถวายล่ะ สูงได้แค่ไหน ก็คงอย่าเกินประมาณ นะ มีโยมเคยถามว่า เอ๊ะ ความสูงของเตียงน่าจะสูงในระดับหนึ่งที่พอสามารถวางบาตรไว้ใต้เตียงได้ นะ ตอนแรกมาเปิดดู เออ ก็ไม่เจอนะ เรื่องเกี่ยวกับบาตรที่ห้ามตรงนี้ แต่ไปเจอในอาจาริยวัตร อุปัชฌายวัตรที่ให้เก็บบาตรไว้ใต้เตียง ก็แสดงว่าขาเตียงก็ต้องสูงระดับหนึ่งที่ วางบาตรไว้ข้างใต้ได้ และไม่ได้วางบาตรเปล่าๆ เพราะพระพุทธเจ้าท่านห้ามวางบาตรเปล่าๆไว้กับพื้น ต้องมีเครื่องรอง ดังนั้นก็ต้องสูงระดับหนึ่ง แล้วก็ห้าม ขาเตียงนะทำเป็นรูปสัตว์ ทำเป็นรูปสัตว์ร้าย นะหรือทำด้วยผ้าโกเชาขนยาว ด้วยขนแกะวิจิตรลวดลาย เครื่องปูลาดที่ทำด้วยขนแกะสีขาว เครื่องปูลาดที่มีสันฐานเป็นช่อดอกไม้ เครื่องปูลาดที่ยัดนุ่น เครื่องปูลาดขนแกะวิจิตรด้วยรูปสัตว์ร้าย เครื่องลาดขนแกะมีขนตั้ง เครื่องปูลาดขนแกะมีขนข้างเดียว เครื่องปูลาดทองและเงินแกมไหม เครื่องปูลาดไหม ขลิบทองและเงิน เครื่องปูลาดบนหลังช้าง บนหลังม้า เครื่องปูลาดในรถ เครื่องปูลาดที่ทำด้วยหนังกวางดำ เครื่องปูลาดอย่างดีทำด้วยหนังกวาง เครื่องปูลาดมีเพดานด้านบน และมีหมอนสีแดงวางไว้สองข้าง รูปใดใช้ปรับอาบัติทุกกฎ เหมือนกับว่าขนแกะ ถ้ามาทำเป็น ที่ปูลาดปูพื้นปูนั่งเนี่ย น่าจะไม่ได้ แล้วก็มีที่พระผู้มีพระภาคห้ามใช้หนังสัตว์ ว่าอันหนึ่งภิกอันหนึ่งหนังโคอันภิกษุไม่พึงใช้ รูปใดใช้ปรับอาบัติทุกกฎ และภิกษุไม่พึงใช้หนังอะไรอะไร หรือไม่พึงใช้หนังใดๆก็ตาม รูปใดใช้ก็ปรับอาบัติทุกกฎ ด้วยความที่ว่าสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคห้าม ใช้สอยหนังผืนใหญ่ นะพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ก็จึงใช้หนังโค แล้วก็มาตัดตามขนาดของเตียงตามขนาดของตั่ง แล้วก็ปูไว้บนเตียง ปูไว้ นอกเตียงบ้าง ปูไว้บนตั่ง ปูไว้ภายนอกตั่งบ้าง แล้วก็เรื่องมีว่า อุบาสกที่เป็นคนไม่ดี ไปหาภิกษุฉัพพัคคีย์แล้วก็ เหล่าภิกษุ ที่ใจไม่ดีเนี่ยเห็นลูกโคของอุบาสกนั้น กำลังวัยรุ่น มองด้วยความสนใจ อุบาสกเห็นภิกษุมองก็เลยถามว่า สนมองด้วยมองไปเนี่ยด้วยความสนใจอะไร ภิกษุก็บอกว่า ท่านต้องการหนังของมัน ฆราวาสก็เป็นคนนิสัยไม่ดี ในนี้บอก อุบาสกใจร้าย ภิกษุก็เป็นคนนิสัยไม่ดีเพราะแปลว่า ภิกษุใจร้าย นะ พอ ภิกษุกล่าวอย่างนั้นอุบาสก ใจร้ายคนนั้นก็จึงฆ่าโคตัวนั้น แล้วก็ถลกหนังไปถวายแก่ภิกษุใจร้ายรูปนั้น ก็เอาผ้าสังฆติห่อหนังเดินไป แล้วก็ด้วยความที่แม่โคมีความรักลูกก็จึงตามภิกษุ ใจร้ายไปข้างหลัง แล้วก็มีภิกษุถามว่าเอ๊ะทำไมแม่โคตัวนี้จึงเดินตามท่านมาข้างหลัง ภิกษุรูปนั้นก็ตอบว่าไม่ทราบ พอดีว่าผ้าสังฆติของภิกษุนั้นเปื้อนเลือด เหล่าภิกษุก็เลยถามว่าเอ๊ะผ้าสังฆตินี้ห่ออะไร ภิกษุก็เลยภิกษุใจร้ายนั้นก็เลยตอบไปว่าเป็นหนังโค เหล่าภิกษุก็ถามอีกว่าท่านชักชวนให้เขาฆ่าสัตว์หรือ ภิกษุใจร้ายก็ยอมรับว่าเป็นอย่างนั้น ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้ก็ไปถึงพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคก็จึงรับสั่งให้ประชุมสงฆ์และก็สอบถาม ภิกษุนั้นก็ยอมรับ พระผู้มีพระภาคจึงติเตียนว่า โมฆะบุรุษ เหตุใดเธอจึงได้ชักชวนให้เขาฆ่าสัตว์เล่า โมฆะบุรุษ เราติเตียนการฆ่าสัตว์ สรรเสริญการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ไว้โดยอเนกปริยายแล้วไม่ใช่หรือ แล้วก็ตำหนิอีกมาพอสมควร แล้วก็บัญญัติเพิ่มเติมว่า ภิกษุไม่พึงชักชวนในการฆ่าสัตว์ รูปใดชักชวน ปรับอาบัติตามธรรม แล้วก็เป็นเรื่องห้ามใช้หนังโคและก็หนังสัตว์ทุกชนิด แต่ ถ้าเตียงตั่งของฆราวาสที่หุ้มหนังมาแล้ว ภิกษุรับได้ พระองค์อนุญาตว่าเราอนุญาตให้นั่ง ทับเตียงหรือตั่งที่เป็นอย่างของคฤหัสถ์ได้ แต่ไม่อนุญาตให้นอน เพราะฆราวาสเอาเตียงเอาตั่งที่นุ่มหุ้มด้วยหนังมาถวาย ตอนแรกภิกษุไม่รับ ต่อมาพระองค์ก็อนุญาตอย่างที่เราทราบ รับได้ แต่ห้ามนอน ก็คือนั่งอย่างเดียว แล้วก็มีข้อห้ามว่า ห้ามสวมรองเท้าเข้าบ้านรูปใดสวมปรับอาบัติทุกกฎ แล้วก็อนุญาตแก่ภิกษุผู้อาพาธว่าสวมรองเท้าเข้าบ้านได้ เราก็จบแค่นี้ก่อนละกันเพราะต่อไปมันเป็นเรื่องต่อเนื่อง ที่เป็นข้ออนุญาตพิเศษแก่ท่านพระโสณโกติกันนะ ช่วงต้นเราฟัง เหตุการณ์ของท่านพระโสณโกลิวิสะ ที่เรื่องเป็นสุขุมารชาติมีขนที่เท้า แล้วก็เดินจงกรมจนเท้าแตกแล้วก็เป็นที่มาของ พุทธานุญาตให้ภิกษุใส่รองเท้าได้ อันนี้เป็นพระโสนะอีกรูปหนึ่งเป็นพระโสณกุติกันนะ ก็มาทูลขอพระผู้มีพระภาค ใน พุทธานุญาตอีกห้าข้อ ก็เดี๋ยวค่อยมาฟังพรุ่งนี้ละกันเพราะค่อนข้างยาว และเราจะเห็นเลยว่าจากสิ่งที่ท่านพระโสนะขอนี่แหละ ก็เลยเป็นเหตุให้ภิกษุอาบน้ำได้ทุกวัน สมัยก่อนเนี่ยภิกษุไม่ได้อาบน้ำทุกวันนะ สมัยก่อนภิกษุอาบน้ำนี่คือ ถ้าตามสิกขาบทก็คือ น่าจะสิบห้าวันอาบที ที่บอกว่าอันหนึ่งภิกษุใดยังหย่อนกึ่งเดือนอาบน้ำ กึ่งเดือนก็คือครึ่งเดือน คือถ้ายังไม่ถึงสิบห้าวันเนี่ยถ้าใครอาบน้ำก็ปรับอาบัติ ยกเว้นคราวเดินทางไกล คราวขึ้นเรือไป คราวฝนมากับพายุ อะไรประมาณนี้ ก็มีคราวทำการงานด้วยอ่ะนึกออกละอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เลยเล่าสู่กันฟัง ไม่งั้นเนี่ยก็ลำบากเลย นะ สิบห้าวันอาบที ถ้าเป็นที่ที่หนาวหนาวเย็นๆก็ยังพอไหวถ้าไปเจอที่ร้อนๆได้แบบว่า แค่เช็ดตัวอย่างเดียวก็น่าจะเอาไม่อยู่ แต่ค่อยมาดูพรุ่งนี้กัน ในช่วงสุดท้ายมีใครมีอะไรจะพูดคุยซักถามมีไหมเอ่ย
ขอโอกาสครับภันเต
เออว่าไง
คือในข้อที่ว่าห้ามนอนบนที่นอน เอ่อ สูงเนี่ย ถ้าเป็นฆราวาสช่วงรักษาศีลแปดเนี่ย
อ่า
ใช้เหมือนกันได้ไหมครับ คือนอนบนเตียงแต่นอนไม่สูงมาก แต่คือว่าไม่นอนบนที่นอนที่มันอู้ฟู่เกินไปครับ
อาตมาก็พิจารณาว่าได้เพราะขนาดภิกษุยังไม่ห้ามดังนั้นฆราวาสก็ยิ่ง ไม่มีปัญหา
ครับ
เพราะขนาดขาเตียงเนี่ยก็สูงได้ตั้งแปดนิ้วพระสุคต เนี่ยถ้าเอานิ้วมาเรียงกันอย่างเงี้ยอย่างอย่างขี้เหร่ก็คือขนาดนี้
ครับ
เออ
แต่คือว่าอารมณ์แบบว่าไม่แบบว่า ลดความสบายลงหน่อย มักน้อย ให้ อารมณ์แบบว่าให้มักน้อยกว่าเดิมใช่ไหมครับ
อ่าก็แค่ จะคิดอย่างนั้นก็ได้ หรือมองอีกมุมหนึ่งคือไม่ให้เป็นผู้เรื่องมาก กับที่นอน
อืม
เออ
ครับ
เท่านี้ก็นอนได้ละ โอ้ยสมัยอาตมา บวชอาตมาก็นอนเสื่อผืนเดียวนะ
ครับ
และเสื่อเป็นเสื่อกกด้วยนะไม่มีอะไรปูรองด้วย ก็นอนกันมาแล้ว ก็นอนกันได้
อืม
ไม่มีปัญหาหรอก แรกๆก็ไม่ชินหลังๆก็ชินเองแหละ แล้วเราจะรู้ว่าร่างกายเรามันพิเศษมาก มันอยู่ได้ทุกสภาพมันแหละ
ครับ
ขอแค่ว่าเราผ่านช่วงแรกไปให้ได้ที่มันยังไม่คุ้นชิน
อืม ขอบคุณครับผม
โดย ข้าน้อยขอโอกาสภันเต
เออ
อั่น <laughs> ภันเตลองฟังเรื่องนี้แล้วจะมีความเห็นแนวใด ข้าน้อยว่า อ่า จะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ว่าใช้รถตู้ไปรับภิกษุสงฆ์
อืม
แล้ว อ่า ภรรยานั่งข้างคนขับก็คือข้างสามี แล้วให้ภิกษุนั่งด้านหลัง
อืม
แล้วมัก คนทั่วไปเพิ่นจะทักว่า เป็นผู้หญิงบ่เหมาะบ่ควรจะนั่งหน้าภิกษุ ควรให้ภิกษุผู้เถระหั้นนั่งข้างคนขับ แล้วผู้หญิงต้องไปนั่งข้างหลังสุด
อืม
โดยใน ในเรื่องนี้หั้น ภันเตมีความคิดเห็นแบบใดคะน้อย
อ่าถ้าตอบตอนนี้นะ มองว่า ไม่จำเป็นต้องนั่งหน้า อาตมาเป็นคนหนึ่งที่ ถ้าไม่จำเป็นก็จะถ้าเป็นรถตู้จะไม่นั่งหน้า เพราะหยัง ความสะดวกสบายมันสู้เบาะหลังไม่ได้ตัว
แม่น
ดังนั้นถ้าเรามองเรื่องว่า แค่ มองแล้วมันไม่เหมาะสม เอาเหตุผลนี้แล้วมาบอกว่าพระต้องนั่งหน้านั่งหลังไม่ได้ แต่ถ้าเรามองว่าเราจะเอื้ออำนวยความสะดวกสบายให้พระเถระ เวลาท่านเดินทางไกลท่านจะได้ มีที่นั่งสบายๆปรับเอนได้อะไรได้บ้าง เราคิดว่าควรจะพิจารณาเอาประโยชน์เป็นที่ตั้งหรือจะมองแค่ว่ามันไม่ดี และมองไม่ดีตามความเห็นใคร จะเอาไม่ดีมาตัดสินหรือจะเอาความเหมาะสมเรื่องของความสะดวกสบาย นะเป็นประโยชน์แก่ธาตุขันธ์มาพิจารณานะ คิดว่าเอาเหตุผลใด ควรมาพิจารณา
โดย ข้าน้อยก็
อืม
พิจารณาคือภันเตแหละข้าน้อย
อืม
โดย แล้วอีกอย่างหนึ่ง <chuckles> ผู้หญิงนั้นเพิ่นเป็นคนนำทาง ถ้าให้ไปนั่งทางหลังเพิ่นก็บ่เห็นทาง
อืม อืม
โดย
อืม นั่นแหละ ก็บ่มีหยัง พระอาตมากลับไปกับ
โดย
ครูบาอาจารย์หลายที่ พากันนั่งบ่ได้นั่งเบาะข้างคนขับ ทุกครั้งเลยล่ะ นะ
โดย
พากันนั่งเบาะหลังคือกัน
โดย
อืมมันก็สะดวกสบายดี
เบาะหลัง
ขึ้นลงก็ง่ายแล้วก็ปรับเอนได้มีที่วางของมีหยัง
ขึ้นง่ายลง โดย
เออ
แม่น ข้าน้อยก็ พิจารณาแบบนั้นแหละ โดย
อืม
แต่มักจะ จะมี
แต่ตามพระพิ
มักจะมี
อ่า
โดย
มักจะมีหยัง
มักจะมีคน โดยมักจะมีคนคัดค้าน มักจะมีคน อันท้วงว่า เออ มันบ่เหมาะบ่ควร
เออ
ผู้หญิงต้องไปนั่งหลังพระ ต้องให้พระออกหน้า ประมาณนี้
เออ
อือ
บางอย่างก็ต้องดู
แต่ข้าน้อยพิจารณาแล้ว
อืม
โดย
บางอย่างก็ต้องดูข้อวินัย ว่าถ้าวินัยพระผู้มีพระภาคไม่ได้ห้ามเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมาบังคับ เราเอาประโยชน์ของภิกษุสงฆ์เป็นที่ตั้งละกัน
โดย
อย่าเอาแค่ว่ามองแล้วมันไม่เหมาะสม อย่างเดียว จริงอยู่คนหนึ่งมองไม่เหมาะสมอีกคนหนึ่งมองเหมาะสมแล้วจะเอาเหตุผลใคร จะเห็นว่าสิกขาบทหลายๆอย่างที่พระองค์บัญญัติมาเนี่ยคือ คฤหัสถ์เขามองว่ามันไม่เหมาะสมเพราะพระทำตัวเหมือนฆราวาส พระองค์ก็เลยบัญญัติห้าม แต่อันนี้มันไม่เกี่ยวไง ใครนั่งหน้านั่งหลังเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยว ก็เหมือนอาตมาไปบิณฑบาตโยมผู้เฒ่าก็จะแบบว่า ยืนสูงกว่าพระไม่ได้กลัวบาป หรือแม้ขนาดนั่งใส่บาตรก็ขอโทษแล้วขอโทษอีก นะ ก็ต้องคอยปลอบอยู่เป็นระยะเหมือนกัน อืม แม้ขนาดนั่งใส่บาตรก็ยังคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสม แต่มาไปบิณฑบาตอยู่ร้านค้าหนึ่งเนี่ยเขาทำ คือจากที่ร้านค้าลงมามันเป็น slope อาตมาก็เดินไปอยู่ขอบ slope พอดี ถ้าลูกสาวเขาใส่ลูกสาวเขาก็ไม่คิดมากก็ยืนบน slope ใส่ แต่พอเป็นแม่มาเนี่ยโอ้ยต้องย่อต้องก้มต่ำๆบอกเนี่ยกลัวไม่อยากสูงกว่าพระ นี่แหละ ความไม่เหมาะสมเราก็เข้าใจกัน แบบว่าบางเรื่องก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น หรือเรื่องถอดรองเท้าใส่บาตรแถวนี้ก็เจอ ช่วงไหนดินแฉะๆเขาก็ถอดรองเท้าเขาก็ยืนเหยียบอยู่บนรองเท้าน่ะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่ใส่เลย งั้นก็ใส่ธรรมดาไปเถอะไม่ต้องถอด นะนี่ก็คล้ายๆกัน เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม แต่โดยพระวินัยพระพุทธเจ้าไม่ได้มองว่ามันไม่เหมาะสมเราก็ต้อง อิงตามพระวินัย แต่ถ้าดูแล้วมันเป็นเหตุให้ ดูเหมือน การกระทำของคฤหัสถ์บาง หรือเป็นเหตุให้คนหมดความเลื่อมใสบางอันนี้ก็ต้องมานั่งคุยกัน เพราะอย่างเรื่องพระขับรถเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญ บางที่บางชุมชนก็มองว่ามันไม่เหมาะ ความศรัทธามันถดถอย เนี่ยพระก็ไม่ควร แต่บางที่อ่ะโยมมองว่าเออมันก็ ควรแหละเพราะว่า บางที่บางแห่ง ภิกษุจำเป็นต้องไปธุระ แล้วก็ไม่มีโยมขับรถให้ประจำ ท่านจะขับแล้วฆราวาสไม่ว่า ก็ต้องปล่อยท่าน เพราะในเรื่องการขับรถเนี่ย ไม่เจอว่ามีปรับอาบัติใดๆเป็นแต่เพียงว่าถ้าฆราวาสมองแล้วว่ามันไม่เหมาะสม มันเป็นเหตุให้ศรัทธาเสื่อม นั้นก็ไม่ควร แค่นั้นเอง ก็ตัวอย่างคล้ายๆกัน
โดย สาธุ โดย กราบนมัสการภันเต สาธุ
เอาละ งั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ หรือมีใครมีคำถามอื่นอีกไหม เราก็เรียนรู้พระวินัยของภิกษุไปเรื่อยๆ ฆราวาสก็จะได้ทราบนะ อาตมาก็จะได้ทบทวน เราจะได้เข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างเราคิดว่ามันใช่ แต่สุดท้ายในพระวินัยบอกไม่ใช่ บางสิ่งบางอย่างเรามองว่าไม่ใช่แต่พระวินัยบอกใช่ก็มี เหมือนอย่างเมื่อวานนะพุทธานุญาต รองเท้าสองชั้นที่ใช้แล้ว อุบาสกเห็น ภิกษุเดินเจ็บเท้าเหตุเพราะเท้าแตก ก็ถอดรองเท้าตัวเองถวายภิกษุ นะ ซึ่งเป็นของใช้แล้ว และใช้สดๆด้วย แต่ก็หวังประโยชน์แก่ภิกษุก็ถวายไป ซึ่งก็ไม่มีปัญหาใดๆ พระผู้มีพระภาคก็อนุญาตให้รับได้ นี่ เห็นได้ว่าเราก็ได้ความเข้าใจบางอย่างเพิ่มเติมเข้าไป ไม่ใช่รองเท้าสองชั้นด้วยรองเท้าหลายชั้น นะ นั่นแหละ นะภิกษุสวมรองเท้า ฆราวาสสวมรองเท้าหลายชั้น แล้วภิกษุเดินเท้าเปล่า นะแล้วก็มีอาการเจ็บเท้า พอเท้าแตก นะภิกษุนำรองเท้าที่ตัวเองใช้แล้วไปถวาย นะพระพุทธเจ้าท่านก็ให้รับได้ นี่ ก็ล้มล้างไปหลายความคิดเหมือนกันนะที่ บางคนคิดว่านะเก้าอี้ที่บ้านนะ ใช้แล้วแต่ใช้ไม่กี่ครั้งแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยทิ้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์ อยากจะมาถวายพระเอ๊ะจะได้ไหม ก็มีนะอาตมาเจอทั้ง โน้ตบุ๊กมือสอง เจอทั้งเก้าอี้มือสอง และก็อื่นๆซึ่งก็มองว่าถ้ามันใช้ได้สภาพดีไม่ได้มีปัญหาอะไร และเราจะอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องให้แก่ ภิกษุสงฆ์ก็ได้ เราให้แก่คนทั่วๆไปตามสถานที่ที่เขารับบริจาคก็ไม่ได้ผิด แต่ถ้าเราอยากจะซื้อของใหม่ให้ก็ไม่ว่ากัน มันอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละคนนะว่ากันไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าเก่าจนแบบว่า ใช้งานอะไรไม่ได้แล้วนะ เอาที่นอนมาถวายเอาที่นอนก็ขาดเป็นดวง เอาหมอนมาถวายหมอนก็เป็นดวง นะร่องรอย ประสบการณ์เป็นวงเป็นวงตามหมอน อันนี้ก็เกินนะ ก็ต้องเป็นของสภาพดีนั่นแหละ ค่อยเอามามอบให้กัน คิดง่ายๆว่า ถ้าเรารับของสิ่งนั้นแล้วเราพอใจ เราก็ค่อยให้ของสิ่งนั้นกับผู้อื่น แต่ถ้าเรารับแล้วเรารู้สึกไม่แฮปปี้เราก็อย่าไปให้กับผู้อื่น ที่พระองค์บอกว่า ทำข้อใดไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของเรา ทำข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่น ทำเหล่าใดไม่เป็นที่รักที่พอใจของเรา เราจะประกอบผู้อื่นไว้ในธรรมข้อนี้ได้อย่างไร หลักการนี้เลย ถ้าเราโดนอย่างนี้บ้างเราไม่ชอบเราก็อย่าไปทำกับคนอื่น เขาให้ของสภาพแบบนี้มาเราไม่ชอบ เราก็จะให้ของสภาพนี้กับคนอื่น เราถูกการกระทำใดๆมาและเราไม่ชอบเราก็อย่าไปกระทำการแบบนี้กับคนอื่น อันนี้ก็เลยเพิ่มเติมให้ ในส่วนวินัยก็ยังมี แฝงไปด้วยข้ออรรถข้อธรรมอยู่เป็นระยะเหมือนกัน เอาละเดี๋ยวจะดึกเกินไปนะวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อน